อะไรขายดีที่สุด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างขายดีหมดเลย
เพิ่งออกครั้งแรกในรอบ10 ปีไม่มีเวลาออกค่ะ
ครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะเหนื่อยไหมฮะออกงาน3 วัน
ไม่เหนื่อยค่ะดีใจที่ไม่ออกงานครั้งแรกเลย
เออ
ตลอด10 ปีไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยเพิ่งแรก
เป็นเพราะอะไรครับแม่
เพราะงานนี้เป็นงานที่ อลังการมาก
อ๋อเหรอ
ที่ ใครๆก็อยากจะมาเนาะ
ครับคุณแม่แม่เอาอะไรมาโชว์บ้างครับวันนี้
มีหมี่คลุกโบราณค่ะ
มีคุกเหรอฮะ
กับหมูแดงต้นตำรับกับหมูแดงราดน้ำพริกปูไข่มาค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ตำรับของแม่กับแม่กะเต้เลยค่ะ
เหรอฮะ
จ้ะ
ห่ออย่างสวยมี Presentation อย่างดี คิดอันนี้ใครเป็นคนคิดครับ วิธีทำห่อแม่หมดเลยเหรอครับ
จ้ะ เต้กับแม่
อืม
เต้กับแม่เป็นคนห่อสมัยโบราณใช้ห่อใบตองกับกาบหมากค่ะคนหนองบัวค่ะกำเนิดของแม่
อ๋อเหรอฮะ เหรอครับ อ๋อ
หนองบัวจันทบุรีค่ะ
คือมีมานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วตั้งแต่พ่อแม่เกิดมาก็แม่กับเต้ก็ขายของร้านอาหารแบบขายอย่างเงี้ยก็ห่อใบตองสมัยก่อนเขาไม่ใช้พลาสติกค่ะ
หลายสิบ โอ้โฮ
แล้วก็ใช้เชือกกล้วยมัด
อืม
แต่สมัยนี้มันเชือกกล้วยมันหายากแล้วค่ะก็เลยเอากกมามัดเพราะที่บ้านก็ทอเสื่อ
อ๋อ อ๋อครับ
ใช้วิธีอย่างนี้
อืมสวยงามครับที่
และของเราไม่ใส่ชูรสนะคะ
ครับผม
ไม่ใส่สารกันเสียแบบโนนลานเลยค่ะ
อืมอืม อะไรขายดีที่สุดครับมาเปิดงานนี้
ทุกอย่าง
ทุกอย่างขายดีหมดเลย
ที่ร้านแม่ร้านน้ำพริกข้าวสวยนี่จะมีทุกอย่างเป็นอาหารโบราณ
ใช่ครับ
มีข้าวคลุกกะปิก็มีเนี่ยที่ออกรายการเนี่ยทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อใช่
หลายอย่างมากมีน้ำพริกหลากหลายเลยค่ะแต่ที่เอามาเนี่ยยังไงก็ไม่หมดเพราะมันสองอย่างเอง
อืม โอ้โฮครับ
ทำ ผลมันไม่ไหว
ใช่
แล้วก็เพิ่งออกครั้งแรกในรอบ10 ปีไม่มีเวลาออกค่ะ
ครับ อืม
ที่ร้านก็ขายคนเยอะ
ใช่ครับ คือเมื่อก่อนแม่ทำขายน้ำพริกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนขายเป็นน้ำพริกแล้วก็ข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้ขายหลากหลายมากถึงขนาดนี้แต่เป็นข้าวห่อใบตอง
อ๋อ
หลายๆอย่างข้าวน้ำพริกกะปิโบราณพริกกะปิปลาทู
ครับ ครับ
มีหลายอย่าง
อ๋อเป็นสูตรดั้งเดิมหมดเลย
แต่ที่ขายที่ว่าต้นตำรับคือนี่อันนี้ ข้าวหมูแดงน้ำพริกปูไข่กับข้าวหมูแดงต้นตำรับ
อืม ครับผม ที่เห็นเนี่ยโอ้โฮหมูแดงเป็นชิ้นใหญ่มาก
หมูแดงอันนี้ของแม่
อืม
ทำไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
เนี่ยครับ
ต้องทำให้นิ่มเลย นิ่มน้ำต้องฉ่ำทานกับ
ครับผม
หมูแดงน้ำราดอย่างนี้กันนี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย
ครับผม
แต่ทีนี้เรามาราดปูไข่ให้แบบความเข้มข้นไหนชอบทานแบบเผ็ดๆเนี่ยไข่ปูนะคะเนี่ย
อ๋อ
มันจะเข้ากันเลยค่ะ
อ๋ออันนี้น้ำอย่างงี้จะมี
เอาเป็นน้ำนี่ต้นตำรับค่ะคือไม่ได้ใส่ปูไข่นะคะนี่เป็นน้ำหมูแดง
จะมีหวานนิดหนึ่งไหมหรือว่า
หวานค่ะเนี่ยละลายอย่างเงี้ยค่ะมันเยิ้มอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย อันนี้เลย
อ๋อก็เลยใช้น้ำพริกปูไข่เข้ามาตัดด้วยความมัน
แล้วมาตัดใช่ค่ะคนไหนชอบทานเผ็ดเนี่ยอันนี้เลยค่ะใส่หน่อยนึง
อืม ได้เผ็ดเปรี้ยวเมื่อมีความมันของ
ใช่ของปูไข่จ้ะ
ไข่ อ่า
ปูไข่แท้ๆเลยค่ะ
โอ้โห
อร่อยค่ะ
เหรอครับ
แล้วเราขายแค่60 บาทเอง
อืม
ขายที่ร้านแพงกว่านี้แต่เราอยากจะมาแบบมาโชว์สินค้าเราด้วยคือให้รู้ว่าเอกลักษณ์ของเราของต้นตำรับน้ำพริกโบราณ
อ๋อ อืม เนาะจบงานเล่นก็ต้องเชิญที่ร้านนู้นเนาะ
ใช่ค่ะเชิญที่ร้านค่ะ
แม่มีสั่งออนไลน์มีอะไรไหม
มีค่ะ
อ๋อสั่งในแอปอะไรอย่างนี้มีใช่ไหม
มี
อืมครับ
แอป
แหมนึกว่าจะมีเขาหอนักรบมาโชว์
โอ้เนี่ย
อืม
ห่อนรกเป็นห่อโบราณอีกชนิดหนึ่งที่กำลังออกรายการครัวคุณต๋อยและที่ร้านมีค่ะ
ใช่
เป็นน้ำพริกแบบที่หนองบัวเลยค่ะ
เอาไว้ต้องไปร้านไปที่ร้าน
พริกกะเกลือได้ค่ะไปได้เลยค่ะ
<chuckles>
เป็นน้ำพริกอร่อยมากเป็นแบบน้ำพริกแบบ
ใช่
พริกกะเกลือไม่ใช่พริกเกลือนะคะ
พริกกับเกลือ
ใช่ที่เอามะพร้าวคั่วมาคั่ว คั่วแบบเหลืองๆแล้วมาตำตอนร้อนๆตำไปคลุกไปแล้ว บดจนครกแบบโบราณทานเจก็ได้
อ๋อ โอ้สูตรโบราณของจันทบุรี
แบบนี้ค่ะ สูตรโบราณจันทบุรีเลยค่ะ
อืม
ของแม่กะเต้ค่ะ
อืม
แม่ถึงรู้ของนักรบแม่ดูรายการ
ผมดูทีวีครับ
โอ้
อ๋อผมติดตามอยู่ตลอดเลยครับ
ข้าวหอมนรกกำลังขายดีค่ะและหมูแล้วนิ่มนิ่มเลยแหละเพิ่งออกรายการไม่กี่วันนี้เอง
ใช่ ใช่
ใช่เดี๋ยวก็จะมีคนไปถ่ายทำแล้วก็จะมีหมูสลงหมูสลงก็เป็นโบราณอีกกันตามมา
ได้ผมติดตามอยู่ตลอด อ๋อใช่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  นะต้องคอยติดตามเอาแม่เชิญชวนไปที่ร้านไปมีเมนูอะไรอื่นอื่นอื่น
มีหลากหลายเลยค่ะที่ร้านมีน้ำพริกหลากหลายที่ลูกค้ายังต้องดูในเพจ ของบ้านน้ำพริกข้าวสวยจะมีเพราะที่นี่ไงก็ไม่จบมันเยอะมาก
อ๋อมีเพจด้วย ใช่ใช่
น้ำพริกก็เยอะข้าวก็เยอะมันหลายเมนูเลยค่ะ
อืม อืม นะ
แล้วตอนนี้รับแบบเป็นข้าวกล่อง box set สวยๆนะคะ
ครับ
ของเราแบบเป็น ห่อใบตองอย่างนี้ก็ได้เนี่ยของเรา 80 บาทอย่างเงี้ยแบบเนี้ยค่ะ
ได้ นี่ นี่คุณแม่ต้องมาออกงานบ่อยๆนะครับต้องทิ้งเกมไว้ก่อน
แล้วก็จะเป็น box set หยุดเล่นเกมมา3 วันแล้วค่ะเพื่องานนี้โดยตรงเลยค่ะ
<laughs> เลย
เล่นเกมไม่ได้เล่นแล้วค่ะ3 วันละ
เดี๋ยวต้องกลับไปเล่นแล้วเลิกงานนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวบอกก็ลูกแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หมี่คลุกเป็นหน้าตาแบบนี้หมี่คลุกหมูแดง เป็นสไตล์โบราณแบบว่า